คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ตอนเย็นวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ดเนาะ ลงคลิปวันที่เก้าผมสิปล่อยมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเช้ากับวันที่สิบเอ็ด กันยายนเนาะ ซึ่งอัดคลิปไว้บ่ค่อยมีเวลาบ่ดอกพี่น้อง มีแต่ตอนค่ำนี่แหละ ค่ำมาก็ลูกเต้ายาก ยากลูกยากเต้ากินข้าวเฮ็ดการบ้าน กว่าจะได้อัดคลิปก็โดนเติบอยู่ เอามาตามกันต่อกับรัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวของออต้อมพี่น้อง ล่างอย่างเดียวของออต้อมมาฝากตอนพี่น้องเนาะ จะได้แนวทางตัวใดไปติดตามกันสำหรับออต้อมลาวพัฒไอ้รัฐบาลไทยงวดที่สองเนาะ งวดแรกเพิ่นให้มาก็หลุดพี่น้อง มาเจอกันงวดที่สอง ว่าสิเข้าสิเดินจั่งใดไปติดตามกัน ก่อนสิเข้าแนวทางมาเบิ่งรัฐบาลไทยพอได้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ มาจังว่ากัน อันนี้ของผมเดี๋ยวสิลงให้มื้อสองมื้อแหละพี่น้องนี่ผมมีเวลาเฮ็ดเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้เฮ็ดของชุดล่างก่อน ชุดล่างอย่างเดียวก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเป็นชุดบนอย่างเดียว อ่า ให้บนเด่นศูนย์ก็คือมาศูนย์ สำหรับล่างของผมอย่างเดียวก็ให้วิ่งหนึ่ง ล่าง วิ่งล่างหนึ่ง จับคู่ให้ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด พี่น้อง มีส่ำนี้แหละ เพราะมาอยู่ มันอยู่ในชุด อยู่ในชุดเด่นเดินดีของผม ผมเอาหนึ่งมาใส่ ถ้าผู้ใดบ่มักหนึ่งก็เอาสองมาใส่ก็ได้ สองสี่ สองหก บ่มักสามก็สามสี่ สามหก มีส่ำนั้นแหละ อ่ะ เรามาเบิ่งของออตอมดีกว่า ชุดล็อก เออ มันอยู่ในชุดล็อกของผม ลืมไป อ่า ชุดล็อกน่ะมันมี นี่ นี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง มาที่ไสวะติ หนึ่งสองก็มาจาก ตัวไหนตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เพราะว่าเป็นชุดล่างส่วนมาก ชุดล็อกผมมันจะไปบนหลายกว่านะ ก็เลยเอามาได้ส่ำนี้แหละ เอาเด่นเดินดี ก็ให้ไปเบิ่งไปแล้วเนาะ ชุดล็อกก็เบิ่งแล้ว เดี๋ยวชุดล็อกผมสิวงกลมให้สามคู่ สี่คู่ วัน มื้อสองมื้อนี้แหละ เดี๋ยวผมทยอยลงให้ ไปเบิ่งแนวทางอันนี้ต่อดีกว่า ไปเบิ่งชุดล่างของออต้อมดีกว่า สิเดินไปทางไหน สำหรับออต้อม ออต้อม รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย ออต้อมของออต้อม ล่างอย่างเดียว สิบเอ็ด เก้า หก เจ็ด วิ่งล่าง ใส่ของออต้อม เขียนไว้ใส่ ร้อน หก เจ็ดเอาคนหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องหกกับเจ็ด สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ด อ่ะ มีสี่คู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องล่างอย่างเดียว เพิ่นวงกลมไปที่หกเลยพี่น้อง เพิ่นให้เด่นหกรองเจ็ด อ่ะ ออต้อมออต้อม เนี่ย อ่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของออต้อมพี่น้อง เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของออต้อมมีสองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดมีตัวนี้สำเนียงล่างอย่างเดียวเดี๋ยวบนรอติดตามว่าเพิ่นจะได้ตัวใด รอติดตามชุดบนเด้อพี่น้องเด้อชุดบนชุดบนว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมาติดตามกันต่อไป คลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยอยู่ดีมีแรงกันสุผู้สุคนเด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาเอาของผมไปนำก็ได้ไม่ใช่ตัวเดียวเด้อ อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็สิได้เก็บ คนสวยเรื่องรา ถูกตา คนแอบคอย เห็นกันมา แต่เป็นเด็กน้อย บ่เคยเงียบหงอยจั่งซี้ เจ็บหยังคนดี อ้ายนี้อยากรู้จักนำ หรือคนที่มาประจำหายไปจนมิดซีรี ถูกคนใส่ร้าย หรือใจบ่เคยดี อ้ายช่วยได้ยินดี สิหาวิธีบรรเทา นั่งก้มหน้าเศร้า ข้างตัวเขาก็ไม่เคลียดิน ชาวบ้านเว้าให้ได้ยิน ทุกข์บ่สิ้น ทุกข์นำผู้บ่าว อ้ายคนเฮือนไกล เห็น ยามใดก็พลอยซึมเศร้า ฟังเสียงแม่อ้อยกิน มันเหงา มาฮอดบ้านนา